สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องคุณแม่ซองอึนสะใภ้ไทยเกาหลีนะคะ เมื่อคืนนี้หิมะกระตกนะคะ หลายนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาออกไปดูหิมะอีกนะคะ ว่าวันนี้ ที่ถนนนะหนทางนะคะ แล้วก็ ตามหมู่บ้านนะคะ ซอกซอยนะคะ ว่าจะเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสัญญาไว้นะคะ คลิปที่แล้วว่าถ้ามันตกเยอะนะคะ คุณแม่ก็จะพาออกไปดูเนาะวันนี้ก็จะพาออกไปดู แต่ว่าอาจจะไม่ได้ ดูเยอะนะคะ เพราะว่าด้วยโรคภัยด้วยนะคะ แบบกลัวนะคะ เขาก็ให้ออกไป แต่ก็แบบ ตัวเองก็กลัวเองนะเนาะว่าจะกลัวนะคะ ไปรับเชื้อข้างนอกมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะเดินเดินแถวรอบหมู่บ้านนะคะ แถวที่คุณแม่อยู่นี่แหละเนาะแล้วก็ อาจจะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนค่ะ
กำลังจะออกจากบ้าน ฟ้าตากเว้น หนทางมีแต่หิมะนะคะ เห็นบ่ มีแต่หิมะทั้งนั้น ต้องระวังนะคะ เห็นไหม พี่น้อง มีแต่หิมะ แต่ คุณนะเสียงเขาเจ้ากวาดหิมะ เห็นบ่ หิมะเต็มเลย คุณนะ เขาเจ้ากวาดหิมะ ฟังเสียงยาง เสียงยาง คุณนะ หิมะเต็มเลย วันนี้คุณแม่จะออกไปซื้อน้ำยา ล้างจานนะคะ ที่ร้านไดโซะนะคะ เป็นตะมือแท้ อยู่รถเขาเจ้าหั่นนะ แว่นตาก็มัว เห็นบ่พี่น้อง เต็มหมดเลยแถวนี้ นานๆจะออกมาที ย่างออกไปนะคะ อันนั้นก็มีอยู่หั่นละ น้ำยาก็มีอยู่นะคะ แต่ว่าอยากออกไป อยากออกไปถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่ง นะคะพี่น้อง แว่นมั่วพี่น้อง แว่นมั่วบ่ค่อยเห็น เห็นบ่คะ เต็มไปด้วยหิมะ ป้ายรถเมล์ โอ้ หนาวหนาวโอ๊ย เริ่มมึนแล้วพี่น้อง มึน นะเต็มไปด้วยหิมะ <laughs> ตื่นเต้น ปีใดกับปีนั่นนะคะ ตื่นเต้นนี่คือเก่าค่ะนะ เขาจะให้เบิ่ง ไกลๆ เต็มเลย เห็นไหม โอ้ยแบตคุณแม่ก็สิเบิด แบตก็สิหมด อยากถ่ายเบิ่งบรรยากาศก็อยาก ถ่ายบรรยากาศคนกันหลายหอมนะคะบ่อยาก ถ่ายพระเจ้าปานใดเพราะว่าเดี๋ยว เกาหลีเขาบ่ค่อยมาให้ถ่ายเนาะ คนน่ะค่ะหิมะบอกนี้เขาเจ้ากำลังก่อสร้าง อีหยังแต่กี้มันเป็นน้ำหมองน้ำมันเก่านะคะ เขาเจ้ากำลังก่อสร้าง เราจะข้ามไปเห็นไหมคะร้านไดโซนั่นแหละ รอก่อน หิมะคนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปร้านกันนะคะ ออกมาแล้ว เห็นไหมคะหิมะมีแต่หิมะคุณแม่ออกมาจากร้าน ไดโซแล้วนะคะแล้วก็ซื้อของมาลุงตุงนัง เดี๋ยวจะพาเดินไปฝั่งนี้ เห็นไหมตรงนี้เมื่อก่อนมันจะเป็น ปั๊มน้ำมันนะคะแต่เนี้ยเขา รื้อออกเขาจะก่อสร้างทำใหม่นะคะตรงนี้เห็นไหม มีแต่หิมะเต็มไปหมดเลย เห็นไหม อุ้ย หนาวมากอุ้ย ลม แรง อุ้ย ลม เสียงลม หนาว แล้วคุณแม่ ใส่หมวกก่อน มันลม แห้งพี่น้อง ลมแห้งค่ะ ลม บรรยากาศ เห็นบ่ หิมะเต็มเลยพี่น้องคนนั้นรถเขาเจ้าจนแข็งเบิด แข็งหนาวหนาว หนาวค่ะ หนาวมาก ซอยบ้าน มีแต่น้ำแข็ง อีกเครื่องนึงแบตเตอรี่เบิดพี่น้อง ยาง หัวหน้าเสียงยาง <laughs> สัวให้ยางมาได้ อยากให้ไปเบิ่งบรรยากาศ โอ้บ่ได้พาไปทางผิดเนาะ ไม่ได้พาไปเบิ่ง สวนสาธารณะเนาะ หนาวหนาวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาชาร์จแบตก่อน แล้วจะออกไปใหม่ นะคะ ไปพอกันเลยนะคะ บ๊ายบาย หนาวหนาว <laughs> ทำอะไรของแก เนาะ ตามั่วพี่น้อง